ยกที่สามเริ่มต้นแล้ว ประกาศชุมนุมแล้ว เก้า จังหวัดทั่วไทย หลังจากที่นักศึกษาเยาวชนได้ออกมาชุมนุมและประกาศข้อเรียกร้องไปยังรัฐบาล สาม ประการคือ ข้อที่หนึ่ง ยุบสภาคืนอำนาจให้สู่ประชาชน ข้อที่สอง หยุดคุกคามข่มขู่ประชาชน ข้อที่สาม ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ และให้เวลารัฐบาลในการให้คำตอบภายในสองสัปดาห์ ไม่เช่นนั้นจะยกระดับการชุมนุมขึ้นต่อไป เริ่มการชุมนุมยกที่หนึ่งที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยกรุงเทพมหานคร ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา เป็นครั้งแรกที่มีการชุมนุม มีคนเยอะมาก จนต้องลงไปสู่ถนนราชดำเนิน ล้อมรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นี่เป็นครั้งแรกในรอบ หก ปีที่เป็นหมุดหมายว่าประชาชนสามารถชุมนุมทางการเมืองบนถนนราชดำเนิน ณ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ยกที่สอง วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ที่จังหวัดเชียงใหม่และอุบลราชธานี จังหวัดเชียงใหม่จัดที่ประตูท่าแพ เป็นครั้งแรกที่มีเยาวชนคนรุ่นใหม่เข้าร่วมกันจำนวนมาก และที่จังหวัดอุบลราชธานีจัดที่ศาลหลักเมือง จัดไปเรียบร้อยแล้วทั้งสองจังหวัด วันนี้ประกาศยกที่สามทั่วไทย ประกาศแล้ว เก้า จังหวัดดังต่อไปนี้ วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ที่จังหวัดแพร่ จังหวัดมหาสารคาม และจังหวัดชลบุรี วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม จะจัดการชุมนุมที่จังหวัดขอนแก่น และจังหวัดอยุธยา วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม มีการจัดชุมนุมที่จังหวัดพัทลุง และจังหวัดลำพูน วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม จัดการชุมนุมที่จังหวัดนครสวรรค์ และวันที่ สอง สิงหาคม จัดการชุมนุมที่จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นปรากฏการณ์การตื่นตัวทางการเมืองของเยาวชนในโลกออนไลน์ กับการตื่นตัวอย่างถึงขีดสุด เมื่อ แฮชแท็ก เยาวชนปลดแอกพุ่งขึ้นสู่ท็อป สิบ Twitter Thailand ด้วยตัวเลข สิบจุดแปด ล้านทวีต สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ออนไลน์ของประเทศไทย หลังจากกราดยิงโคราชเคยทำได้ แปดจุดห้า ล้านทวีต และด้วยจำนวนมหาศาลกับการตื่นตัวมากขนาดนี้ กำลังแปรเปลี่ยนออกมาขับเคลื่อนความต้องการของพวกเขาลงมาสู่ท้องถนน ในหลายจังหวัดทั่วประเทศไทย แนวคิดแฟลชม็อบจะกลับมาอีกครั้งภายใต้สถานการณ์ที่ไม่แน่นอน ดังนั้นการชุมนุมจะต้องบ่มเพาะยาวนานนวดจนน่วม รักษาเนื้อรักษาตัวกันไว้เยาวชนคนรุ่นใหม่ของประเทศไทย แฮชแท็กเยาวชนปลดแอก แฮชแท็กทำให้มันจบ แฮชแท็กให้มันจบที่รุ่นเรา แฮชแท็ก Respect Democracy ไทย แฮชแท็ก ถ้าการเมืองดี นั่นคือรายละเอียดที่ฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์วันนี้เราจะไปดูรายละเอียดกันนะครับ แต่ละแห่งแต่ละที่ว่ามีการนัดหมายกันไว้อย่างไร เริ่มต้นจากวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ธนวัฒน์วงศ์ชัยได้โพสต์เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว มีใจความว่า ยิ่งกว่าไฟลามทุ่ง อีสานก็ไม่แผ่ว นัดรวมตัวกันวันพุธวงเล็บ ยี่สิบสอง นี้ ห้าโมงเย็นที่ลานแปดเหลี่ยม มหาวิทยาลัยมหาสารคาม คนอีสานไปร่วมก็ได้นะครับ แฮชแท็ก อีสานสิบ่ทน และก็มีแคปชั่นภาพว่า ถึงเวลาของพี่น้องชาวอีสาน อีสานสิบ่ทน ยี่สิบสอง กรกฎาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ ลานแปดเหลี่ยม มมส แนวร่วมนิสิต มมส เพื่อประชาธิปไตย มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เสรีประชาธิปไตยนิสิตนักศึกษาอุดรธานี เยาวชนสุรินทร์เพื่อประชาธิปไตย พรรคโดมปฏิวัติ โคราชโนเผด็จการ นั่นคือมหาสารคามวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ที่จังหวัดแพร่ ธนวัฒน์วงศ์ชัยโพสต์เมื่อสามชั่วโมงที่แล้ว ใจความว่า จังหวัดแพร่มาแล้วครับ พุธนี้วงเล็บ ยี่สิบสอง เวลา ห้าโมงเย็น ที่สวนสุขภาพจังหวัดแพร่ คนแพร่ไปแสดงพลังกันนะครับ แฮชแท็ก แป้แก่นคำเผด็จการ แป้นาบ่อ แล้วก็มีแคปชั่นภาพว่า คนแพร่เล่าฝันเผด็จการ วันพุธที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกสาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ สวนสุขภาพจังหวัดแพร่ อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยพกเจลแอลกอฮอล์ เตรียมป้ายตามสะดวก แล้วพบกันเน้อ แป้แก่นต้าเผด็จการ แป้หนานะ นั่นคือจังหวัดแพร่นะครับ แล้วที่จังหวัด ชลบุรี ธนวัฒน์ วงศ์ชัยโพสต์เมื่อวานนี้ใจความว่า ตะวันออกมาแล้ว ชาวชลบุรีที่ทนไม่ไหวมาร่วมกันเก็บขยะวันพุธนี้ ยี่สิบสอง เวลา ห้าโมงเย็นที่แหลมแท่น ไปร่วมแสดงพลังกันนะครับ แล้วก็มีแคปชั่นภาพว่า ขอเชิญชวนพี่น้องชาวชลบุรีที่ทนไม่ไหวมาเก็บขยะ วันพุธที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองห้ หกสาม ณ แหลมแท่นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เตรียมหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือมาด้วยนะคะ เป็นการชุมนุมทางการเมืองที่มีประโยชน์และรักษาสิ่งแวดล้อม หลังจากนั้นจากวันที่ ยี่สิบสอง เราจะไปดูกันวันที่ ยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบสาม จัดที่ขอนแก่น ธนวัฒน์วงศ์ชัยโพสต์ว่า ขอนแก่นก็มาแล้ววันพฤหัสนี้วงเล็บ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ห้าโมงเย็นที่สวนรัชดานุสรณ์ไปแสดงพลังกันได้ครับ แฮชแท็กอีสานบ่อย่านเด้อ แล้วก็มีแคปชั่นภาพว่า อีสานบ่ย่านเด้อ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกสาม สิบเจ็ดนาฬิกา ณ สวนรัชดานุสรณ์ จังหวัดขอนแก่น แฮชแท็กอีสานบ่ย่านเด้อ แฮชแท็กอีสานพอกันที แฮชแท็กมาด้วยใจบ่มีไผจ้าง กลุ่ม ขอนแก่นพอกันที นั่นคือวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่จังหวัดขอนแก่น เราไปดูที่วันที่ ยี่สิบสี่ ที่จังหวัดพัทลุงและจังหวัดลำพูน ที่จังหวัดพัทลุง ธนวัฒน์วงศ์ชัยโพสต์เมื่อสองชั่วโมงที่แล้วมีรายละเอียดว่า ภาคใต้มาแล้ว เชิญชวนชาวพัทลุงมาแสดงพลังกันวันศุกร์นี้ วงเล็บ ยี่สิบสาม กรกฎาคม เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา ณ บริเวณหน้าพระพุทธนิโร ให้ทุกคนแต่งกายให้รัดกุม อย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับ แฮชแท็ก พัทลุงไม่ทนละโว้ย ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจบันทึกซึมเศร้า มันจะเศร้าขนาดไหน Respect Democracy ไทย พัทลุง แฮชแท็กเยาวชนปลดแอก และที่ลำพูน ธนวัฒน์วงศ์ชัยโพสต์เมื่อวานนี้ว่า ไฟลามทุ่งแล้วครับ ล่าสุดคนลำพูนไม่ทนแล้ว นัดรวมพลวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ที่จะถึงนี้ ห้าโมงเย็นที่ลานอนุสาวรีย์พระนางจามเทวี เชิญชวนชาวลำพูนไปแสดงพลังกันนะครับ จังหวัดอื่นอย่าแผ่วตามมาได้นะครับ แฮชแท็กคนลำพูนก็จะไม่ทน แล้วก็มีแคปชั่นภาพว่า คนลำพูนก็จะไม่ทนโวย วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ ลานอนุสาวรีย์พระนางจามเทวี โปรดสวมหน้ากากอนามัยไม่พกอาวุธหรือวัตถุอันตราย มาร่วมตามกำหนดเวลาของพวกเรา อนาคตเป็นของพวกเราทุกคนค่ะ นั่นคือลำพูนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ถัดไปเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม คนนครสวรรค์แจ้งมา ธนวัฒน์วงศ์ชัยโพสต์เมื่อสองชั่วโมงที่แล้วว่า นครสวรรค์ก็มาวันพุธที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม เวลา ห้าโมงเย็นที่ประตู สิบสาม อุทยานสวรรค์ ชาวนครสวรรค์มาแสดงพลังกันได้นะครับ แฮชแท็กนครสวรรค์จะไม่ทน ทนต่อไปไม่ไหวแล้ว นครสวรรค์จะไม่ทน ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกสาม ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา บริเวณประตู สิบสาม อุทยานสวรรค์ และจังหวัดสุดท้ายที่ประกาศแล้วณวันนี้ คือจังหวัดร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดนัดรวมพลวันที่สองสิงหาธนวัฒน์วงศ์ชัยโพสต์เมื่อแปดชั่วโมงที่แล้วมีรายละเอียดใจความว่า ร้อยเอ็ดมาแล้วรวมพลคนไม่เอาเผด็จการวันอาทิตย์ที่สองสิงหาคมห้าโมงเย็น ที่ลานหน้าบึงพลานชัย ชาวร้อยเอ็ดไปแสดงพลังกันได้นะครับแฮชแท็กให้มันจบที่รุ่นเรา แล้วก็มีภาพแคปชั่นว่า ร้อยเอ็ดเราไม่เอาเผด็จการแฮชแท็กให้มันจบที่รุ่นเรา พบกันหน้าลานบึงพลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดวันอาทิตย์ที่สองสิงหาคมสองห้าหกสาม สิบเจ็ดนาฬิกาสหภาพร้อยเอ็ดปลดแอก อย่างน้อยประกาศแล้วยกที่สาม เก้าจังหวัด ไม่ธรรมดา แน่นอนพรุ่งนี้ก็จะมีจังหวัดที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง และต่อไปเรื่อยๆ อย่างน้อยงานนี้รัฐบาลนี้อยู่ไม่สุขแล้วเพราะวันนี้เยาวชนเขาไม่ทนแล้ว สิบล้านทวีตในโลกทวิตเตอร์ ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งล้านคน วันนี้ทั่วไทยกำลังจับตามองสิ่งที่จะเกิดขึ้นว่ารัฐบาลนี้จะเอาอย่างไร ข้อเรียกร้องสามข้อที่เขายืนยันและยืนหยัด ข้อที่หนึ่งประกาศยุบสภา รัฐบาลนี้ขาดความชอบธรรมแล้วในการบริหารประเทศ บริหารประเทศติดต่อกันมาหกปีใช้เงินไปยี่สิบล้านล้านไม่มีผลงานแต่อย่างใด สร้างหนี้ไว้อีกมากกว่าสี่ล้านล้าน ประชาชนทุกคนในประเทศนี้ตั้งแต่เด็กที่เพิ่งเกิดวันนี้จนถึงคนแก่ที่ยังไม่ตายทุกคนมีหนี้มากกว่าคนละหนึ่งแสนบาท ต้องใช้หนี้นี้ไปชั่วลูกชั่วหลานชั่วเหลนอย่างน้อยเจ็ดสิบปี แทนที่ประเทศนี้จะได้พัฒนาจะต้องเสียเงินเสียทองเสียดอกเบี้ยให้กับการบริหารที่เฮงซวยของรัฐบาลที่นำโดยประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะฉะนั้นคุณต้องยุบสภาไม่มีทางอื่นแล้ว ข้อที่สองหยุดคุกคามข่มขู่ประชาชน การคุกคามข่มขู่ประชาชนในทุกรูปแบบต้องยุติ การชุมนุมของประชาชนเป็นการแสดงออกตามวิถีทางประชาธิปไตยที่ได้รับการรับรองไว้ในรัฐธรรมนูญ ต้องยุติการคุกคามข่มขู่ในทุกรูปแบบ รวมถึงต้องติดตามตามจับคนร้ายที่ทำร้ายจ่านิวทำร้ายฟอร์ด ทำร้ายเอกชัย รวมถึงผู้ลี้ภัยทางการเมืองในประเทศเพื่อนบ้านต้องพยายามติดตามว่าพวกเขาเหล่านั้นถูกอุ้มหายไปได้อย่างไร นี่คือคำขาดว่าต้องหยุดคุกคามประชาชน ข้อที่สามร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับที่มาจากประชาชนอย่างแท้จริง ต้องยุติการสืบทอดอำนาจยุติสวแต่งตั้งสองร้อยห้าสิบ และมีการร่างรัฐธรรมนูญที่มีที่ไปที่มามาจากประชาชนเท่านั้น ข้อเรียกร้องสามข้อนี้คือคำขาดที่ไม่มีทางถอย และรัฐบาลนี้จะทำอย่างไรต้องจับตามอง แต่บอกได้เลยว่างานนี้เยาวชนคนรุ่นใหม่เขาเอาจริงแล้ว เพราะอนาคตของพวกเขาขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ ยกที่สาม เริ่มแล้ว ประกาศแล้วเก้าจังหวัดทั่วไทย ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในต่างประเทศหรืออยู่ในดินแดนห่างไกลที่ไม่สามารถเข้าร่วมชุมนุมได้ การกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสาร Facebook Twitter รวมถึง YouTube ของฝ่ายประชาธิปไตยถือเป็นภารกิจประวัติศาสตร์ในการสร้างสรรค์ประชาธิปไตยในครั้งนี้นี่คือภารกิจประวัติศาสตร์ของคนไทยทุกคน สำหรับท่านที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้นานๆสามารถสนับสนุนโดยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละสามสิบห้าบาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ